อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมจุกไทยเกมเมอร์จะมาสอนการโหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับ ครับ เริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับ เราสมมุติเราจะโหลดคลิปอะไรเราก็เข้าไปนะครับ แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ครับ สมมติเราจะโหลดเพลงขาดของเพลงกาวนะครับ สมมติเราจะโหลดเพลงขาดของเพลงกาว แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับ ก๊อปลิงก์มันมาครับ กดคัดลอก แล้วก็มาเปิดโปรแกรมนี้ แต่ส่วนโปรแกรมนี้ผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดมาให้ท้ายคลิปนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ นี่ครับ จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดปึ๊บ รอมาเช็คกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณภาพของคลิปวิดีโอที่เราโหลดมานะครับ นี่ครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนมากผมจะชอบสองอันนะครับ เอ็ม พี สี่ แบบ เอช ดี เลือก หนึ่งพันแปดสิบ แล้วกันครับ พอมันขึ้น ready for download นะครับ นี่ครับ เป็นไซส์ของคลิปที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ นี่ครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่บอกช่องเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบว่าคุณภาพน้อยก็จะโหลดเร็วขึ้นนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ พอมันขึ้น completed นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนัก แล้วก็กดที่นี่ครับ ปึ๊บ นี่ ได้แล้ว เนี่ยครับ เราโหลดมา ได้แล้ว เห็นไหมครับ ดูง่ายๆ แล้วก็เปิดขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ มาใน YouTube เลย วันนี้เราก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ